ตบพยาบาลสองฉาดข่าวยังไม่ทันหายวันนี้มีคนไข้ไส้ติ่งแตกว่าจะตบหมอสองฉาดเรื่องราวเป็นยังไงไปดูกันครับคนไข้ไส้ติ่งแตกไป admit อยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งญาติก็ไปเจอว่าแผลผ่าตัดไม่ได้เย็บอีกทั้งไม่ให้คนไข้กินน้ำกินอาหารคนไข้ดูซูบผอมน่าสงสารมากญาติเห็นสภาพคนไข้แบบนั้นก็เลยไปโพสต์เฟซบุ๊กอยากจะตบหมอโอ้โหเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวหมออธิบายให้ฟังนะครับการที่ไส้ติ่งแตกเราต้องเข้าใจนะครับว่ามันมีหนองแตกเต็มท้องไปเลยแล้วก็อาจจะมีพวกอุจจาระของเราเนี่ยเข้าไปในช่องท้องเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่แผลจะติดเชื้อเนี่ยสูงมากๆถึง 50-80% การเย็บแผลเนี่ยจะทำให้แผลติดเชื้อและมีหนองขังอยู่ใต้แผลดังนั้นศัลยแพทย์ทั่วไปเนี่ยเขามักจะเปิดแผลไว้ก่อนทำแผลสัก3วันถึง5วันก่อนที่จะเข้าไปเย็บแผลอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดแผลติดเชื้อเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อในกระแสเลือดจนกระทั่งถึงเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีครับส่วนทำไมต้องงดน้ำงดอาหารบางครั้งไส้ติ่งแตกลำไส้เนี่ยขยับได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นการที่เรางดน้ำอาหารก่อนเนี่ยค่อยๆเริ่มอาหารขึ้นไปเช่นจิบน้ำให้อาหารเหลวอาหารอ่อนก็จะทำให้ค่อยๆกินได้มากขึ้นเรื่อยๆไม่คลื่นไส้อาเจียนมากเกินไปครับเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยครับแค่เราสื่อสารกันให้ดีระหว่างหมอกับคนไข้เราก็จะได้เข้าใจว่าทำไมจะต้องไม่เย็บแผลปิดทำไมจะต้องงดน้ำงดอาหารอย่าไปโพสโซเชียลครับไปถามหมอมันง่ายกว่านะครับโพสโซเชียลบางทีมันดราม่าหรือบางทีอาจจะถูกฟ้องก็ได้นะครับระวังกันให้ดีนะครับชาวเน็ต